ผู้ว่าแปดริ้วเดินหน้าหาแนวทางการดำเนินงานใช้ประโยชน์ในที่ดินของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเพื่อขยายเป็นสถานพยาบาลแห่งใหม่ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ห้องประชุมพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมด้วยนายระพีผ่องบุภกิจ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้เชิญคุณสุมาลียงสิริ ผู้แสดงเจตนาอุทิศที่ดินเพื่อสาธารณประโยชน์ เพื่อร่วมหารือแนวทางในการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ในกรรมสิทธิ์ของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา เพื่อใช้ขยายเป็นสถานพยาบาลแห่งใหม่ โดยมีผู้แทนจากเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธโสธร เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด ท้องถิ่นจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมด้วย สืบเนื่องจากเมื่อครั้งที่ท่านผู้ว่าขจรเกียรติดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก่อนที่ท่านจะย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ช่วงปลายปี 2565 ในครั้งนั้นได้มีการหารือแนวทางการใช้ประโยชน์ที่ดินในกรรมสิทธิ์ของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราจำนวน 65 ไร่ 80 ตารางวา เพื่อใช้ขยายเป็นสถานพยาบาลแห่งใหม่ รองรับการเติบโตของจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราได้คำนึงถึงประโยชน์โดยรวมของพี่น้องประชาชน ได้อนุญาตให้โรงพยาบาลพุทธโสธรใช้ประโยชน์บนที่ดินแปลงดังกล่าว ซึ่งได้มีการทำ MOU รับทราบแนวเขตที่ดิน และยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไข การใช้ประโยชน์ในที่ดินของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราไปเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้ ในส่วนของการพัฒนาพื้นที่ยังไม่มีการดำเนินการใดๆเพิ่มเติม เนื่องจากการลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินแปลงดังกล่าว พบว่าเป็นที่ดินตาบอด จนกระทั่งท่านผู้ว่าขจรเกียรติได้กลับมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราอีกครั้ง จึงได้หาแนวทางโดยมุ่งหวังพัฒนาที่ดินแปลงดังกล่าว ให้เกิดประโยชน์โดยรวมกับพี่น้องประชาชนอย่างสูงสุด โดยความร่วมมือกับอดีตพ่อเมืองท่านระพีผ่องบุภกิจ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นายกลยุทธ์ฉายแสง อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา ร่วมเดินหน้าเจรจากับเจ้าของที่ดินในพื้นที่บริเวณใกล้เคียง เพื่อขอใช้ที่ดินเพื่อทำถนนเข้าออก รองรับการสัญจรเมื่อเกิดอุบัติเหตุหมู่ อุบัติเหตุฉุกเฉิน การขนย้ายผู้ป่วยอย่างทันเหตุการณ์ของโรงพยาบาล เหตุเพลิงไหม้ และเพื่อประโยชน์โดยรวมของพี่น้องประชาชนที่มารับบริการกับทางโรงพยาบาล โดยมีคุณสุมาลียงสิริ เจ้าของที่ดินในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งเข้าร่วมหารือในวันนี้ด้วย ได้แสดงเจตนาอุทิศที่ดินเพื่อสาธารณประโยชน์ให้กับทางราชการ จากเดิมที่แสดงเจตนาอุทิศให้ 16 เมตร และจากการเจรจาในวันนี้ ได้ยินดีที่จะอุทิศให้จำนวน 20 เมตร ตลอดเส้นทางคิดเป็นระยะทางเกือบ 1 กิโลเมตร เป็นเนื้อที่เกือบ 10 ไร่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายให้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทราเร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง สำหรับการพัฒนาพื้นที่หลังจากนี้ จะดำเนินการในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป ตามงบประมาณที่ได้รับจากกระทรวงสาธารณสุข โดยคาดว่าอาจต้องใช้เวลาหลายปีในการก่อสร้าง ซึ่งจังหวัดฉะเชิงเทราจะพยายามผลักดันงบประมาณที่ได้รับจากส่วนกลาง เพื่อให้ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างโดยเร็วต่อไป
ผมเองก็ต้องขอขอบคุณแทนส่วนราชการแทนพี่น้องชาวฉะเชิงเทราทุกท่านนะครับที่ทางพี่สุมาลีนะครับและครอบครัวได้กรุณาได้มอบที่ดินตรงนี้
ก็ยินดีค่ะทางครอบครัวเราพอหลังจากทราบข่าวนะคะว่าจะ มีการสร้างโรงพยาบาลแล้วก็เห็นประโยชน์ของชาวแปดริ้วนะคะครอบครัวก็ได้พูดคุยกันแล้วก็เห็นควรด้วยกันนะคะว่าเราพร้อมจะยกที่ให้กับทางโรงพยาบาลให้เป็นทางเข้าออก เพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคตนะคะ